เรียกได้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับหลายท่าน ส่งคลิปของนายห้างไชยวริศครับเจ้าของค่ายเพลงไชยามิวสิกมาถึงอุ้มอิ้มนะครับนายห้างเนี่ยได้มีการอัดคลิปวิดีโอบอกว่ายอมถอยแล้วครับเพื่อความสบายใจของ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะไม่มีการแก้เคล็ดใดๆทั้งสิ้น จะไม่มีการมอบกระเช้าใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับทุกคนทางด้านนายห้างไชยวริศครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่าตอนนี้ค่ายเพลงเนี่ยไม่มีศิลปินแล้ว ผมขอพักก่อน แต่ไม่ได้มีการปิดค่ายเพลงแต่อย่างใดนะครับนายห้างเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเพลงอิงเพชรบ้านแพงที่ได้มีการ cover สำหรับศิลปินในค่ายเพลงนะครับก็ปรากฏว่า cover หลายเพลงมากๆ แต่ละเพลงก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆครับทุกคนแต่ศิลปินเนี่ยก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็ลาออกในที่สุดครับทุกคนอาจารย์เนี่ยก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะไปแก้เคล็ดครับแล้วก็จะมีการนำกระเช้าไปมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจยมนินทร์นะครับซึ่งอาจารย์ก็เผยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะครับก็ไม่คิดว่าจะเกิดดราม่าเกิดขึ้นก็มี FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าอุ๋งอิ๋งทำผิดอะไรทำไมต้องแก้เคล็ดทำไมต้องเอากระเช้าไปตีความกันไปต่างๆนานาซึ่งเจตนาของนายห้างเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรครับทุกคนอาจจะเป็นการใช้คำพูดผิดหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่ทางด้านนายห้างชัยวริศได้ออกมาขอโทษ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่ว่าเป็นการขอโทษเป็นการยอมถอยดีกว่าครับทุกคนไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับชัยยาบริษครับในห่างไข่เพลงชัยยามิวสิกสกลนครครับพี่น้องครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาสั้นๆหน่อยๆเข้มๆกันแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ ผมยอมถอยแล้วนะครับ สิว่ามีการแก้เคล็ดมอบกระเช้าใดๆทั้งสิ้นนะครับและขอให้พี่น้อง FC เพิ่น สำบายใจได้เลยนะครับสิว่ามีการไปมอบกระเช้าเพื่อเป็นการแก้เคล็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมยอมครับผมยอมแล้วนะครับ ผมยอมถอย นะครับ ขอให้สบายใจได้เลยนะครับ นี่หลายครับ
นะครับทุกคนนี่คือข้อความนะครับของนายห้างชัยวริศครับทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความฝากถึง FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ยังได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าผมถอยแล้วนะครับจะไม่มีการมอบกระเช้าแก้เคล็ดใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมก็ตามผมชื่นชมน้องในใจจะไม่มีการทำข่าวน้องไม่มีการเกาะกระแสเพื่อความสบายใจของ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามนี้นะครับนี่คือข้อความของนายห้างชัยวริศครับทุกคนที่ได้ออกมาเผยล่าสุดนั่นเองครับทุกคนก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าทางด้านนายห้างเนี่ยท่านได้ออกมาเหมือนกับอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เผยว่าตอนนี้ศิลปินในค่ายเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วนะบางคนก็ต้องไปเรียนต่อนะครับบางคนก็มีการแบบว่า ทนกับกระแสโซเชียลไม่ไหวก็เลยขออนุญาตพักไปก่อนอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งในค่ายเองก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆจาก FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งด้วยแล้วก็จาก FC แฟนคลับที่เป็นแฟนๆเพลงด้วยนะครับน้องๆแต่ละคนค่อนข้างมีความสามารถมากๆนะทุกคนที่เราเข้าไปติดตามเนาะแต่ อาจจะด้วยการใช้คำพูดของอาจารย์ที่บอกประมาณว่าจะไปแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้ ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจเนาะซึ่งพี่มองว่าจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะทุกคน คือเป็นการใช้คำพูดที่อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เลยทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยไม่รู้สึกสบายใจเนาะทุกคนก็ส่งกำลังใจแล้วกันครับทุกคนสำหรับนายห้างเองเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วนายห้างก็รักแล้วก็เอ็นดูอิงเพชรบ้านแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราเห็นว่าจากหลายๆคลิปนะครับที่อาจารย์เนี่ยได้ออกมาทำคลิปเกี่ยวกับศิลปินต่างๆเราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยมีพาศิลปินไปที่หลังห้านไปหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะอย่างจำได้ละน้องน้ำฝน ที่ร้องเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง cover เพลงน้องแล้วก็มีฮอยใจบั้งไฟแสนจำได้แล้วที่ดังๆเลยคือเป็นเวอร์ชั่นที่หลายคนเปรียบเทียบกับน้องเพลงพิมดาว่าเฮ้ยน้องน้ำฝนเนี่ยคนนี้เนี่ยเสียงดีกว่าเพลงพิมดาอีกคือตอนนั้นเป็นกระแสแรงมากๆเพราะฉะนั้นครับทุกคน ค่ายเพลงของนายห้างเนี่ยก็มีศิลปินที่โด่งดังหลายๆท่านเลยนะครับเนาะก็ขอส่งกำลังใจให้และคาดว่าจังหวะเวลาเนี่ยมีแน่นอนนะทุกคนเนาะเชื่อในศักยภาพของนายห้างชัยวริศนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์กันออกไปเนาะทุกคนเนาะหลังนายห้างได้ออกมาโพสต์ข้อความนั่นแหละนะครับที่โพสต์เป็นรูปอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับแล้วก็บอสโจยมนินทร์ นะครับก็น่าจะมีการลบไปแล้วหรือเปล่านะครับทุกคนน่าจะมีการ ลบไปแล้วนะ ที่มีการโพสต์นะครับหรือยังไงวิ่งไปหา ยังมีอยู่เนี่ยอาจารย์ได้โพสต์รูปนี้นี่แหละคือต้นเหตุมันมาจากโพสต์นี้เลยนะครับทุกคนที่อาจารย์เนี่ยเขาได้มีการโพสต์อาจารย์บอกว่าคนที่1 cover เอิ้นฮักนางเอกน้อยยอดวิวสูงสุดระดับประเทศนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นต้นฉบับแล้วก็คนที่2 cover หน้าตา cover หน้าตามีหน้าตาคล้ายอุ๋งอิ๋งอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าน้องคนหนึ่งที่ไปปรากฏตัวในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วหลายคนคือเข้าใจผิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งมาขอถ่ายรูปกันใหญ่เลยก็เป็นน้องคนนี้แหละก็อยู่ในค่ายเพลงของนายห้างเช่นเดียวกันคนที่3นะครับ cover เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเสียงคล้ายอุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะครับคืออุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นต้นฉบับ ทุกๆคนมี story ที่น่าสนใจแต่ปั้นไม่ติดง่ายนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะผมยังไม่ดีพอผมไม่เคยคิดจะเป็นคู่แข่งหรือคิดร้ายกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับมีแต่ชื่นชม รักน้องนะครับทุกคนเนาะถ้ามีโอกาสจะไปมอบกระเช้าให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจยมนินทร์ คือแค่นี้เองแค่นี้เลยนะทุกคนกับประเด็นที่เกิดขึ้นอาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปมอบกระเช้าให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจซึ่งทำเอาหลายคนแบบว่า เฮ้ยจะต้องไปมอบทำไมอะไรเงี้ยคือได้ไปอ่านคอมเมนต์อยู่จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกครับทุกคนท่านอาจจะใช้คำพูดผิด นะครับใช้คำพูดผิดนิดเดียวกับการไปแก้เคล็ดอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคือคำว่าส่วนบุคคลเนี่ยพอมันโพสต์ลงมาสาธารณะแล้วมันก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่สบายใจเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนฝาก FC แฟนคลับด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนก็เคลียร์นะครับนายห้างก็เคลียร์แล้วนะครับอิมว่าเรื่องนี้เคลียร์แล้วจริงๆ ท่านก็เผยว่าจะไม่มีการพูดถึงน้องหรือว่ามีการอ่านข่าวน้องขอชื่นชมในใจพออะไรประมาณนี้นั่นเองทุกคนแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเนาะท่านก็พูดได้แหละเนาะอ่านข่าวน้องได้ นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับไชยาบริษครับนายห้างค่ายเพลงไชยามิวสิกสกลนครครับพี่น้องครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาสั้นๆหน่อยๆเข้มๆกันแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ ผมยอมถอยแล้วนะครับ สิว่ามีการแก้เคล็ดมอบกระเช้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้พี่น้อง FC เพิ่น สำบายใจได้เลยนะครับสิว่ามีการไปมอบกระเช้าเพื่อเป็นการแก้เคล็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมยอมครับผมยอมแล้วนะครับ ผมยอมถอย นะครับ ขอให้สบายใจ
นะครับทุกคนอาจารย์ก็คงจะไปอ่านคอมเมนต์แหละนะครับเนาะก็เนาะฝากถึงนายห้างก็คือไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์เยอะนะครับเนาะมันจะได้รับผลกระทบทางจิตใจเราเท่านั้นเลยนะครับในส่วนตัวของอิมเนี่ยคอมเมนต์ไหนที่ไม่โอเคเราก็ปล่อยผ่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนายห้างด้วยช่วงนี้ก็คือแบบ ศิลปินลาออกนะครับนายห้างก็เหมือนกับเป็นการรับงานคอนเสิร์ตนะครับให้ศิลปินนะครับอย่างล่าสุดเหมือนรับงานให้กับโตเกียวมิวสิกด้วยอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมมากๆก็เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆคือเปลี่ยนแปลงเยอะมากจริงๆบางวันร้อนบางวันหนาวครับทุกคนร่างกายคนเรามันปรับตัวไม่ทันก็ฝาก FC แฟนคลับนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับวันนี้เคลียร์นะครับสำหรับเรื่องนายห้างไชยาวริศจากค่ายเพลงไชยามิวสิกนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ